สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ พ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะตาม รอยสมเด็จโตกับท่านจันทร์นมัสการครับ
เจริญธรรมพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน สมเด็จโตเนี่ยพลเอกบรรณวิทย์มักจะพูดถึงกรณีเรื่องพระเครื่อง
ใช่ครับ
แต่จริงๆสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เป็นพระมหาเถระในคณะสงฆ์มหานิกาย ไม่ใช่เป็นธรรมยุต
อืมเก่ง
แต่เก่ง
อืม
ประชาชนคนไทยรู้จักพระ ในอดีตเนี่ยที่โด่งดังมากก็คือ สมเด็จโตนี่แหละ
นี่แหละนี่แหละ
ปรากฏว่าท่านเป็นที่รู้จักและเคารพศรัทธาอย่างสูงในหมู่พุทธศาสนิกชนชาวไทย ท่านได้รับความนิยมเรียกขานในนาม ท่านได้รับความนิยม เรียกขานในนามสมเด็จโตหลวงปู่โต หรือสมเด็จวัดระฆัง ท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหาร ในช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รสี่
รอสี่ครับแล้วเป็นอาจารย์สอนรอห้าเลย
ใช่ แล้วก็ในช่วงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระ จนถึงต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์หนึ่งในสมณศักดิ์ชั้นสูงสุดในคณะสงฆ์ไทย ท่านเกิดเมื่อสองสามสามหนึ่ง ถ้าปัจจุบันนี้ก็สองร้อยกว่าปีแล้วเนาะ
สองร้อยกว่าปีครับแต่สองร้อยกว่าปีเนี่ยราคาพระแพงที่สุดในประเทศไทยเป็น ถือเป็นประธานของพระเครื่องเลยนะครับ
คือจุดเด่นของสมเด็จโตเนี่ยคือสมถะ และเรียบง่าย ท่านเป็นพระภิกษุผู้มีปฏิปทาอันงดงามสมถะเรียบง่ายเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม และเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยปัญญาในทางพระธรรมวินัยตลอดชีวิตแห่งสมณเพศ ท่านได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากผู้คนทุกชนชั้นตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงประชาชนทั่วไป เคยทราบไหมว่าสมเด็จโตเนี่ยจุดประทีปเข้าไปในวังตอนกลางวัน
ใช่จะมีการยึดอำนาจ เออแล้วบอกว่ามันมืดมากไอ้คนจะยึดอำนาจขนหัวลุกเลย
ไม่เพียงแต่ในด้านจริยวัตรอันน่างดงามท่านยังเป็นที่เลื่อมใสในฐานะพระเกจิอาจารย์ผู้มีวิชาอาคม เมตตามหานิยมและความเชี่ยวชาญด้านพระเวทอันลึกซึ้ง ผลงานด้าน พระเครื่องที่มีชื่อเสียงนั้นท่านบรรณวิทย์เก่งกว่าอาตมา ท่านเกิดในรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่ง หลังจากสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ได้เจ็ดปี เนาะ
ครับ
กันนั่นแหละ เป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยามารดาบิดาเป็นใครไม่ทราบ มีผู้กล่าวประวัติของท่านแตกต่างกันไปหลายฉบับนะเถอะไอเรื่องประวัติ <laughs> ที่เกิดนี่ว่ากัน บิดาของท่านนั้น ฉบับหนึ่งก็บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้วัยพอสมควรเนี่ยได้บรรพชาเป็นสมณเณรสองสามสี่สาม ท่านเกิดสองสามหนึ่งหนึ่ง ท่านเกิดสองสามสองหนึ่งหรือไงเนี่ย สี่สามต่อมาปรากฏว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดและเมตตาสมณเณรโตเป็นอย่างยิ่ง อายุครบอุปสมบทปีสองสามห้าศูนย์ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นนาคหลวง นาคหลวงแสดงว่าเก่งมาก
ก็ เก่งครับสมัยนี้ต้องได้ปริญญาเก้านะไม่ได้ปริญญาเก้าไม่ได้เป็นนาคหลวงนะ
ใช่ บวชที่วัดพระแก้ว มี โอสมเด็จพระสังฆราชสุขเป็นพระอุปัชฌาย์
สุกไก่เถื่อนก็มีเวทมนต์เยอะ
ใช่ จริยวัตรท่านมีอุปนิสัยทำสิ่งใดตามความพอใจของตน ถ้าพูดเพียงแค่นี้ก็จะรู้สึกว่าเป็นพระแผลงๆอะนะ ทำสิ่งใดตามความพอใจของตนไม่ถือเอาความนิยมของผู้อื่นเป็นหลักเออ ถ้ามีข้อความตอนท้ายเนี่ยก็จะรู้สึกว่าดีแบบนี้เรียกว่าเป็นอะไรนะเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์
เอะ อัตลักษณ์เลย
อัตลักษณ์เลยเนาะ
นะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง
มีอุปนิสัยทำสิ่งใดตามความพอพอใจของตนไม่ถือเอาความนิยมของผู้อื่นเป็นหลัก และไม่ปรารถนายศศักดิ์หรือลาภสักการะใดๆแม่ อาตมาอยากจะมีคำโปรยชีวิตแบบนี้จังเลย
สุดยอดจริงๆใช่ฮะ
นะท่านบรรณวิทย์เนาะ คือท่านมีอุปนิสัยทำสิ่งใดตามความพอใจของตน ไม่ถือเอาความนิยมของผู้อื่นเป็นหลักเห็นไหม
อืม อ่า
ฟังแล้วรู้สึกเป๊ะเลยเนาะ
อ่าคราวนี้เริ่มแล้ว
และไม่ปรารถนายศศักดิ์
โอ้นี่สุดยอด
หรือลาภสักการะใดๆ
อืม
แม้ได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนแตกฉานก็ไม่ยอมเข้าสอบปริญญาธรรม
ใช่
ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงตั้งท่านเป็นพระราชาคณะแต่ท่านไม่ยอมรับจึงคงเป็นพระมหาโตตลอดรัชกาล
อ่า
แอนแอน
อ่าสุดยอดไหมสุดยอดไหมอ่า
เออ ต่อมากล่าวกันว่าพระมหาโตได้ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆและก็ได้สร้างปูชนียสถานในที่ต่างๆกันเช่นสร้างพระพุทธไสยญาติที่วัดสตือ อำเภอท่าเรืออยุธยาสร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อโต ที่วัดชัยโยอ่างทอง และก็เป็นปูชนียสถานทุกแห่งที่ท่านสร้างจะมีขนาดใหญ่โต
เอาก็ บ้านเดียวกับท่านนี่ครับ จะอ่างทองเพราะว่า
ใช่
ท่านสร้างสมเด็จเกศชโยให้แม่
นั่นแหละ
เออ
สมชื่อโตชื่อของท่าน และการจะสร้างปูชนียสถานขนาดใหญ่เช่นนี้ต้องใช้ทุนทรัพย์และแรงงานจำนวนมาก ซึ่งจะทำได้สำเร็จสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเครื่องหมายแสดงถึงความศรัทธาและบารมีของท่าน เป็นที่เคารพเลื่อมใสพุทธศาสนา ของ ชาวพุทธในย่านที่ท่านธุดงค์ผ่านไปได้อย่างชัดเจนโอ้โห คืออยู่อย่างต่ำ อยู่อย่างเล็ก แต่ทำสิ่งใหญ่ พูดก็พูดเถอะ
อืม
คือโดยส่วนตัวส่วนพระองค์ส่วนท่านองค์เองเนี่ยเล็กๆแต่งานเนี่ยใหญ่
อืม
ถ้าจะถามว่าสมเด็จโตเนี่ยโตในเรื่องใด โตในเรื่องงาน
ผมว่าท่านเป็นนักปราชญ์แบบท่านจันทร์ก็เป็นนักปราชญ์ท่านจะตอบปัญหาคนด้วยนักเป็นปัญหาปรัชญาตลอดอันหนึ่งที่เขาบอกว่าท่านสำเร็จพระอรหันต์แน่ก็คือโดนตำหนิ เวลาเข้าวังว่า แต่งตัวไม่เหมาะสม ตำหนิท่านไม่ได้ต่อหน้าแต่ท่านได้ยินเออก็แน่ไหมก็เลยเดินไปบอกพวกที่ตำหนิท่านว่าเออทำไมแต่งตัวลุ่มล่ามอย่างเงี้ยเป็นสมเด็จแล้วเนี่ย ท่านก็เดินไปบอกว่า อาตมาขรัวโต ส่วนสมเด็จพระพุทธจารย์นะ
อยู่ที่ตาลปัตร
ตาลปัตรที่เด็กวัดมันถือมา
นั่น
สมัยก่อน โตอย่างบ้าอยู่หาว่าโตดี
อ่า
ตอนนี้โตดีแล้ว กลับหาว่าโตบ้า
นั่น
แล้วก็เดินไปคนนี้บอกโอ้ยเกิดอาการ ทึ่งกันเป็นแถวว่าสุดยอดคือแต่ก่อนโตดี คือโตยังบ้าอยู่คือบ้าในกิเลส
อ่า
แต่งตัวเรียบร้อยเลยคุบดีหาว่าดีตอนนี้โตดีแล้วแต่งตัวหลุดลุ่ยเพราะไม่สนใจอาคมแก่กล้าหาว่าโตบ้า
ท่านบรรณวิทย์ทราบไหมพระที่มีปัญญาเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เรียบร้อย
ใช่ใช่
พระสารีบุตรเป็นต้น
อ่า
โดดข้ามคูเลยนะ
อ่าเนี่ย
พระโมคคัลลานะเป็นต้นเนี่ย
หลวงพ่อคูณไง
นะ นะหลวงพ่อคูณเนี่ย
<laughs>
<laughs> พระที่มีปัญญาลึกๆเนี่ยปกติมันมันจำเป็นอะไรที่ถ่วงกันนะนะ
อืม
ท่านบรรณวิทย์ถ้าพูดถึงเรื่องเครื่องแต่งกายเนี่ยท่านมหาตมะคานธีอ่ะ
โอ้โหผ้าพันกายผืนเดียว
นะฮะ แล้วก็ลุ่มล่ามด้วย
ลุ่มแล้วไปงาน coronation
นั่น
เออไม่ให้เขา
อ่า
เออไม่ให้เขาอาละวาดเลย
อ่า
บอกว่าเชิญมาใหม่อ่ะบอกให้แต่งตัวให้เหมาะสมว่าของกูมีอันเดียวอย่างนั้นกูจะแก้เลยเข้า
อ่า
ควีนอลิซาเบธเนี่ยที่เพิ่งเสียชีวิตเนี่ยต้องเดินออกมาแล้วเชิญเข้าอ่ะเพราะคำพูดเด็ดขาดมากเลย
อ่า
อังกฤษอายเลย
อ่า
แต่ก่อนเนี่ยมีเสื้อผ้าชั้นดีใส่เยอะแยะไปหมด
ใช่
อังกฤษก็มาปล้นไปหมดแล้วเหลือผ้าชิ้นเดียวยังจะปล้นอีกจะก็จะถอดให้
ใช่ นะ <laughs> คือขรัวโตเนี่ยเป็นพระที่ เล็กๆแต่ใหญ่คือทำงานใหญ่ คือส่วนรวมใหญ่แต่ส่วนตัวเล็ก อาตมาอยากจะฝากบอกกับพี่น้องว่า พระที่ดีเนี่ยส่วนตัวจะต้องเล็กๆแต่ส่วนรวมจะต้องทำงานใหญ่ๆและเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราสามารถทำงานใหญ่ๆโดยที่เราทำตัวเล็กๆเนี่ย จะประสบความสำเร็จในชีวิตปัญหาคือทุกวันนี้ คนตัวไอ้คนตัว เล็กๆเนี่ยแต่ทำตัว
ใหญ่
ขอโทษคนที่ควรทำงานใหญ่ๆเนี่ย แต่เล็กเสียเหลือเกิน
ใช่
เนาะ
ครับ
นะงานก็เลยเล็ก
<laughs>
เหมือนกับสมเด็จพระราชินีนาถรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระองค์สร้างโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่
ปลาใหญ่เออ
ถามว่าทำไมต้องเป็นบ้านเล็กในป่าใหญ่คุณลองทำบ้านใหญ่สิป่าจะเล็ก
<laughs> ก็โดนจับกันอยู่หายเนี่ยบุกรุกป่านี่เพิ่งโดนไปอีกรายแล้ว
ใช่ไหม ใช่ ก็บ้านใหญ่ก็เพราะไปเอาไม้ในป่า
ก็นี่ไงเศรษฐีกาแฟเนี่ยโดนติดคุกทั้ง
มาสร้างบ้าน เนสกาแฟเนี่ยติด
เออพ่อลูกเลยมึงเออ
นานเลยนะ เนี่ยพวกสร้างบ้านใหญ่เนี่ยป่าเล็กแต่พวกสร้างบ้านเล็กเนี่ย ป่าใหญ่ สมเด็จโตมีลักษณะประการชนี้แหละ
ก็ได้สอนคนไว้ ว่าถ้าเราใหญ่ จงทำตัวเล็ก
นั่น
แต่ไอ้พวกที่เล็กเนี่ยมันชอบทำตัวใหญ่เราอย่าไปทำ
เจริญธรรม
เอาละเวลาหมดแล้วมาต่อคราวหน้าสวัสดีครับ